บัดนี้ จักแสดงธรรมะ เป็นเครื่องอบรม ในการปฏิบัติ อบรมจิต ในเบื้องต้น ก็ขอให้ทุกท่าน ตั้งใจ นอบน้อมนมัสการพระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตั้งใจถึงพระองค์ พร้อมทั้งพระธรรม และพระสงฆ์เป็นสรณะ ตั้งใจสำรวมกายวาจาใจให้เป็นศีล ทำสมาธิในการฟัง เพื่อให้ได้ปัญญาในธรรม ธรรมะนั้น มาจากความตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า และพระองค์ ได้ทรงแสดงสั่งสอน และ ธรรมะ ที่เป็นสัจจะคือความจริง ที่กล่าวว่า มาจากความตรัสรู้ของพระพุทธเจ้านั้น ก็เพราะว่า ถ้าพระองค์ไม่ตรัสรู้ ธรรมะ ก็จะไม่ ปรากฏ มาถึงเราทั้งหลาย ในบัดนี้ และความตรัสรู้ของพระองค์นั้น หมายความว่าได้ทรงค้นพบ ฉะนั้น ธรรมะ จึงเป็นสัจธรรม ที่มีอยู่ โดยเป็นธรรมธาตุ ธรรมทิฏฐิ คือเป็นธาตุ แท้ ที่ตั้งอยู่ หรือจะเรียกว่าเป็น ธรรมดา ที่ตั้งอยู่ ดังที่ตรัสเอาไว้ ว่า พระตถาคตทั้งหลายจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ตาม ธรรมะนั้นย่อมตั้งอยู่ หรือว่าธาตุนั้นย่อมตั้งอยู่ เป็นธรรมทิฏฐิความตั้งอยู่แห่งธรรม ธรรมนิยาม ความกำหนดแน่แห่งธรรม แต่เมื่อพระตถาคต ได้ทรงพบ คือตรัสรู้ จึงทรง จำแนกเปิดเผยกระทำให้แจ้ง เป็น อริยสัจสี่ หรือโดยปริยาย ที่จำแนกออก เป็นหมวดธรรมต่างๆเราทั้งหลาย เมื่อได้ฟัง คำสั่งสอนของพระองค์ จึงได้ทราบ รู้จัก ศีลสมาธิปัญญา รู้จักมรรคมีองค์แปด หรือหมวดธรรมที่ตรัสไว้โดยปริยายอื่น ดังเช่น เป็นโพชฌงค์ เป็นพละเป็นอินทรีย์ อิทธิบาทสมปทานสติปัฏฐาน ที่เป็นหมวดโพธิปักขิยธรรมเป็นต้น และ ทางที่ทรงปฏิบัติ คือมรรคมีองค์แปด หรือที่เรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทาข้อปฏิบัติเป็นหนทางกลาง ก็มี แสดงไว้แห่งหนึ่งว่า เป็นทางเก่า คือเป็นทางที่ พระพุทธเจ้าในอดีตทั้งหลาย ได้ปฏิบัติดำเนินมาในทางนี้อยู่แล้ว จึงได้ตรัสรู้ และเมื่อทรงสั่งสอน พระสาวกทั้งหลาย ก็ได้ฟังและก็ได้ดำเนินทางนี้อยู่แล้ว จึงได้ตรัสรู้ตามพระพุทธเจ้า เพราะฉะนั้น ธรรมะจึงเป็นธรรมดา หรือที่เรียกว่าธาตุ เรียกว่าธรรมทิฏฐิธรรมนิยาม ดังกล่าวนั้น พระพุทธเจ้า ไม่ได้ทรงสร้างธรรมะขึ้นมาเอง แต่ว่าทรงสร้าง พุทธศาสนา หรือว่าศาสนธรรม ธรรมะคือคำสั่งสอน ส่วนธรรมะที่ตรัสรู้นั้นไม่ได้ทรงสร้างขึ้นมาเอง เป็นธาตุเป็นธรรมทิฏฐิเป็นธรรมนิยามที่มีอยู่ พระองค์ได้ทรงพบคือตรัสรู้ เพราะฉะนั้น ธรรมะที่เป็นสัจจะนี้ จึงเป็นสิ่งที่มีอยู่ เป็นอากาลิโกไม่ประกอบด้วยกาลเวลา หรือหากจะ กล่าวถึงกาลเวลาก็ต้องกล่าวว่า มีอยู่ทุกกาลสมัย และก็ เป็นสัจจะคือความจริงเป็นอันเดียวกัน ดังที่ตรัสไว้ ในธรรมนิยามสูตร คือ ข้อที่ สังขารทั้งปวง ไม่เที่ยง สังขารทั้งปวงเป็นทุกข์ ธรรมทั้งปวง คือทั้งสังขารและวิสังขารเป็นอนัตตา ไม่ใช่อัตตาตัวตน เป็นธรรมดา ที่มีอยู่ โดยไม่กำหนดด้วยกาลเวลา เป็นอากาลิโก ไม่ประกอบด้วยกาลเวลา เพราะฉะนั้น เราทั้งหลาย ต่างได้ มีพระพุทธเจ้าเป็นกัลยาณมิตร คือเป็นมิตร ผู้ดีงาม ซึ่งประกอบด้วย พระมหากรุณา ทรงแสดงธรรมะสั่งสอน และ ธรรมะที่ทรงแสดงสั่งสอนนี้ แม้จะทรงแสดงแก่บุคคลใดบุคคลหนึ่ง แต่ว่า ธรรมะที่ทรงแสดงนั้น ก็ไม่จำเพาะเจาะจง บุคคลนั้นเท่านั้น แต่เป็นสัจจะคือความจริง ที่ครอบโลกทั้งหมด ใช้ได้แก่บุคคลทั้งหมดสัตว์ทั้งหมด เพราะฉะนั้น ผู้ที่ได้ฟังธรรม ที่พระองค์ทรงสั่งสอนไว้ จึงเหมือนอย่างพระองค์เสด็จมาโปรด ทุกครั้งทุกคราวไป ธรรมะที่ ทรงสั่งสอนที่เราทั้งหลายได้ฟังกันมาจนถึงทุกวันนี้นั้น จึงประกอบด้วย พระพุทธคุณ พระธรรมคุณพระสังฆคุณอยู่สมบูรณ์ ทุกข้อทุกบท พระพุทธคุณนั้น ก็คือประกอบด้วยพระปัญญาคุณ พระออกมาจากพระปัญญาที่ตรัสรู้ ประกอบด้วยบริสุทธิคุณ เพราะออกมาจากความบริสุทธิ์ ของพระองค์ ประกอบด้วยพระกรุณาคุณเพราะออกมาจากพระกรุณาของพระองค์ ทุกข้อทุกบท ฉะนั้น เมื่อได้สดับรับฟัง ด้วยมีโยนิโสมนสิการ ทำไว้ในใจโดยแยบคาย คือธรรมะมาใส่ไว้ในใจ ใส่ใจในธรรมะ และตั้งใจพิจารณา ไตร่ตรอง จับเหตุจับผล ก็จะได้พบเหตุผลตามสัจจะที่เป็นความจริง หรือพบความจริงตามเหตุและผล จนถึงธรรมะที่อยู่เหนือเหตุผล อันเป็นที่สุด เพราะฉะนั้น จึงเท่ากับพระองค์ ได้เสด็จมาโปรดด้วยพระองค์เอง ในทุกขณะที่ได้ฟังธรรม ของพระองค์ และจะได้พบพระธรรมคุณ ด้วยตนเอง ตั้งตนแต่ ด้วยความสำนึก ในพระธรรมที่ทรงสั่งสอนว่า สวากขาโตภควตาธัมโมธรรมะอันพระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสดีแล้วบอกไว้ดีแล้ว และนำให้ผู้ปฏิบัติ เป็นผู้ปฏิบัติดี ปฏิบัติตรงปฏิบัติเป็นธรรมปฏิบัติชอบยิ่ง ดังที่แสดงไว้ในพระสังฆคุณ ผู้ฟังธรรมะของพระองค์ผู้ทรงเป็น กัลยาณมิตรผู้สูงสุด และมีโยนิโสมนสิการ การกระทำไว้ในใจโดยแยบคาย คือพิจารณาจับเหตุจับผล หรือเรียกว่า พิจารณาจับเหตุผลต้นปลาย ให้ถูกต้อง ย่อมจะได้พบพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณอยู่อย่างสมบูรณ์ ในธรรมะที่สดับทุกข้อทุกบท เพราะฉะนั้น ความที่มาตั้งใจฟังธรรม มีโยนิโสมนสิการ ในธรรมที่ฟังนั้น คือทำไว้ในใจ อันหมายความว่าทำธรรมะที่ฟังไว้ในใจ หรือว่าใส่ใจในธรรมะที่ฟังนั้น ไตร่ตรองพิจารณาไป จับเหตุผลต้นปลาย ให้ถูกต้อง ปฏิบัติดังนี้ชื่อว่า ปฏิบัติ ในการฟังธรรม ย่อมจะเห็นธรรม คือเห็นเหตุผลต้นปลายในธรรมะที่ฟังนั้น ย่อมจะได้วิเวกคือความสงบสงัด อันเป็นเหตุให้เกิดความสุข ดังที่ตรัสเอาไว้ว่า สุโขวิเวโกตุทัสสะ สุตะธัมมัสสปัสสโต ที่แปลความว่า วิเวกคือความสงบสงัด ให้เกิดความสุข แห่งบุคคลผู้ มีธรรมที่ได้สดับแล้ว เห็นธรรม สันโดษยินดีในธรรม และวิเวกคือความสงบสงัดนี้ แสดงโดยทั่วไป ท่านแบ่งเป็นสาม คือกายวิเวกความสงบสงัดทางกาย จิตวิเวกความสงบสงัดจิต อุปธิวิเวก ความสงบสงัดกิเลสที่สิงใจ จะได้วิเวกคือความสงบสงัดทั้งสามประการนี้ ซึ่งแต่ละประการก็ให้เกิดความสุข ประการแรก กายวิเวกสงบสงัดกาย มีความหมาย ถึง สงบสงัดกาย คือกาย วาจา และเนื่องมาถึงจิต จาก ภัยเวรทั้งหลาย หรือจากบาปอกุศลทุจริต ทางกายวาจาพร้อมทั้งใจ หากว่า จะแสดงโดยอริยมรรค นี่องค์แปด ก็ได้แก่ อริยมรรค สามข้อ คือปรากฏเป็นสัมมาวาจาเจรจาชอบ สัมมากัมมันตะการงานชอบ สัมมาอาชีวะเลี้ยงชีวิตชอบ สัมมาวาจาเจรจาชอบนั้น ก็คือเว้นจากพูดเท็จ เว้นจากพูดส่อเสียด เว้นจากพูดคำหยาบ เว้นจากพูดเพ้อเจ้อเหลวไหล หากแสดง โดยนัยยะที่ไม่ปฏิเสธ ก็คือพูด วาจาที่เป็นสัจจริงซึ่งมีประโยชน์ พูดวาจาที่สมัครสมานสามัคคี พูดวาจาที่เป็นคำสุภาพ วาจาซึ่งเป็นที่รัก และพูดวาจาที่มีหลักฐาน เป็นธรรมเป็นวินัย เป็นข้อที่ควรพูด มรรคทั้งสามข้อนี้ จัดเป็นศีล หรือศีลสิกขา ศึกษา ในศีล ย่อม ปรากฏ ออกมา เป็นความไม่เบียดเบียน เป็นความสำรวมระวัง ในสัตว์ทั้งหลาย เพราะฉะนั้น จึงเป็นเหตุให้ เกิดความสุข เพราะเมื่อ ไม่มีการเบียดเบียนซึ่งกันและกัน มีความสำรวมระวัง ในสัตว์ทั้งหลาย ก็คือในกันและกันทั้งหมด โดยไม่ให้มีการ ละเมิด กระทบกระทั่ง ทำลาย ร่างกายชีวิตทรัพย์สินเป็นต้น ก็จะมีความสุข ทั้งผู้ประพฤติปฏิบัติเองด้วยและทั้งผู้อื่นด้วย จึงได้ตรัสเอาไว้ว่า อัปยาปชังสุขังโลเก ปานภูเตสุสัญญโม ความไม่เบียดเบียน คือความสำรวมระวังในสัตว์ทั้งหลาย เป็นสุขในโลก หรือเป็นเหตุให้เกิดสุขในโลก การปฏิบัติในข้อนี้จัดว่าเป็นกายวิเวก และผู้ที่ ฟังธรรม เห็นธรรมยินดีในธรรม ย่อมได้วิเวกคือกายวิเวก เป็นข้อที่หนึ่งนี้แล้ว ยังจะได้วิเวก ข้อต่อไป คือจิตวิเวกสงบสงัดจิต เพราะว่า เมื่อได้สดับธรรม เห็นธรรม ด้วยโยนิโสมนสิการ ยินดีในธรรม พอใจในธรรม ก็ย่อมยินดีในการปฏิบัติ ธรรม ที่เป็นวิเวกดังกล่าวนี้ ขึ้นไปโดยลำดับ และจิตวิเวกคือความสงบสงัดทางจิตนี้ ก็ได้แก่สมาธิ คือความที่จิต สงบสงัด กามและอกุศลธรรมทั้งหลาย ตั้งมั่น อยู่ในกรรมฐาน ได้ ความที่นำจิตมาตั้งไว้ในกรรมฐาน ได้ความประคองจิตไว้ในกรรมฐาน ได้ปีติได้สุขในกรรมฐาน และได้ความที่จิตมีอารมณ์เป็นอันเดียวในกรรมฐาน และหากจะยกเอา องค์มรรคแปดมาแสดง ในข้อนี้ ก็ได้แก่องค์มรรคสามข้อ คือสัมมา วายามะเพียรชอบ คือเพียรระวังบาป อกุศล ธรรมทั้งหลาย ที่ยังไม่เกิดไม่ให้เกิดขึ้น ข้อหนึ่ง เพียรรักษากุศลธรรมทั้งหลายที่เกิดขึ้นแล้ว เพียรละ บาปอกุศลธรรมทั้งหลายที่เกิดขึ้นแล้ว ข้อหนึ่ง เพียร ทำกุศลธรรมทั้งหลายที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้น ข้อหนึ่ง เพียรรักษา กุศลธรรมทั้งหลายที่เกิดขึ้นแล้ว ให้ตั้งอยู่ และให้เจริญบริบูรณ์ เรียกว่าสัมมากรรมสัมมาวายามะเพียรชอบ เป็นข้อที่หนึ่ง สัมมาสติ สติคือระลึกชอบ ก็ได้แก่ ระลึกรู้ ไปในกาย ในเวทนา ในจิตในธรรม อันเป็นสติปัฏฐานสี่ข้อ เรียกว่าสัมมาสติระลึกชอบสติชอบ เป็นองค์มรรคที่สอง สัมมาสมาธิตั้งใจมั่นชอบ ได้แก่ปฏิบัติธรรมสมาธิ กำหนดในกรรมฐาน ที่พระพุทธเจ้าตรัสสอนไว้ เบื้องต้น ก็มีวิตกคือนำจิตตั้งไว้ในกรรมฐาน มีวิจารความตรองคือประคองจิตไว้ในกรรมฐาน เมื่อประคองจิตไว้ได้นาน ก็จะได้ปีติ ความดูดดื่ม ความอิ่มใจ สุขความสบายกายสบายใจ และได้ความที่จิตมีอารมณ์เป็นอันเดียว ซึ่งตั้งอยู่อาศัยสุข และเมื่อได้จิตที่มีอารมณ์เป็นอันเดียวได้ ก็เรียกว่าได้สมาธิ อันนับว่า เป็นขั้นต้น และเมื่อปฏิบัติต่อไปจิตก็จะตั้งมั่นแน่วแน่ยิ่งขึ้น ได้สมาธิที่ ดียิ่งขึ้น จนถึงแนบแน่น ก็เรียกว่าสัมมาสมาธิตั้งใจมั่นชอบเป็นข้อที่สาม ทั้งสามข้อนี้ เป็นจิตวิเวก หรือว่าจิตสิกขา ศึกษาในจิตก็คือสมาธิ มีอาการที่ เป็นวิเวกคือความสงบสงัด จาก ราคะคือความติดใจยินดี อันเรียกว่าวิราคตาคือความที่ ปราศจากความติดใจยินดี ก้าวล่วงกามทั้งหลาย คือก้าวล่วงกามคุณารมณ์ทั้งหลาย ดังที่ได้กล่าวในเบื้องต้นไว้แล้วว่า สงบสงัด จากกามทั้งหลาย จากอกุศลธรรมทั้งหลาย เป็นเหตุให้เกิดความสุข เกิดอีกขั้นหนึ่ง ดังที่ตรัสเอาไว้ว่า สุขาวิรากตาโลเก กามานังสมติกโม ความสิ้นความติดใจยินดี คือก้าวล่วงกามทั้งหลาย เป็นสุขในโลก และความที่ ได้สดับฟังธรรมะ เห็นธรรมะโดยโยนิโสมนสิการ ยินดีในธรรม ย่อมจะอุดหนุนให้การปฏิบัติ พบวิเวกที่ละเอียดไปกว่านั้น คืออุปธิวิเวก สงบสงัดจากอุปธิคือกิเลสที่สิงใจ ทั้งหลาย อันกิเลสที่สิงใจนี้ ที่เป็นอย่างละเอียด เรียกว่าอัสมิมานะ ความสำคัญหมายยึดถือว่าเรามีเราเป็น เพราะเมื่อ มีความ หมายมั่น ในใจ ยึดถือในใจ ว่าเรามีเราเป็นดังนี้ ก็ทำให้ บังเกิดอหังการ คือสร้างตัวเราขึ้นมา เกิดมะมังการ สร้างของเราขึ้นมา มีตัวเรามีของเรา เมื่อมีตัวเรามีของเราดังนี้ ก็ย่อมทำให้ บังเกิด ความ ขนขวายต่างๆมาให้ตัวเราของเรา และเมื่อ มีความยึดถือในตัวเราของเรามาก ก็ย่อมจะ ทำให้ขนขวาย แสวงหา มาให้ตัวเราของเรามากขึ้น ปรากฏเป็นตัณหาความดิ้นรนทะยานอยาก จะให้ตัวเรา ได้นั่นได้นี่ เป็นนั่นเป็นนี่ ให้สิ่งนั้นมาเป็นของเราให้สิ่งโน้นมาเป็นของเรา ไขว่คว้า ต่างๆโดยที่ไม่รู้จักอิ่มไม่รู้จักพอ เพราะว่า อันความอยากนั้นไม่มีอิ่มไม่มีพอ ท่านยังเปรียบเหมือนอย่างว่าตัณหา ไม่มีอิ่มไม่มีพอเหมือนอย่างมหาสมุทรที่ไม่เต็มด้วยน้ำหรือไฟไม่อิ่มด้วยเชื้อ อย่างเช่นเอาเชื้อใส่ไฟ มากเท่าไร ไฟก็ไหม้เชื้อกองโตขึ้นเท่านั้น ทำให้ต้องการเชื้อมากขึ้น เพราะฉะนั้น ตัวอัสมิมานะคือความสำคัญมั่นหมายว่าตัวเราของเรานี้ จึงเป็นจุดสำคัญ ซึ่งเป็นตัวภวะตัณหา นำให้เกิดกามตัณหา และเพิ่มพูน วิภวะตัณหา ทั้งหมดนี้บังเกิดขึ้นจากอวิชชาคือความไม่รู้ ในสัจจะที่เป็นตัวความจริง จึงบังเกิดความหลงยึดถือ ดังนั้น เพราะฉะนั้นจะแก้ได้ก็ต้องแก้ด้วยปัญญา โดยที่อบรมปัญญา กำจัดกิเลส ที่สิงใจเหล่านี้ให้สิ้นไป เพราะเมื่อปัญญาบังเกิดขึ้น เป็นวิชา คือความรู้ ที่อย่างรู้ ถึงสัจจะคือความจริง ว่าอันที่จริงนั่น ตัวเราของเรา จริงๆนั้นไม่มี แต่ที่มีตัวเราของเรานั้น เป็นตัวมานะคือความสำคัญมั่น หมายยึดถือ เท่านั้น จึงทำให้เกิดอหังการมมังการเป็นต้น ขึ้นอีกมากมาย เพราะฉะนั้น จึงต้องอาศัยปัญญา เมื่อปัญญาบังเกิดขึ้นเป็นวิชา ความรู้ที่แจ่มแจ้งในสัจจะคือความจริง อวิชชาคือความไม่รู้ก็หายไป เมื่ออวิชชาหายไป อัสมิมานะอันนี้ก็ดับ เหมือนอย่างเมื่อความสว่างมันเกิดขึ้นความมืดก็หาย สัจจะคือความจริงก็ย่อมปรากฏขึ้น เป็นทุกข์เป็นสมุทัยเป็นนิโรธเป็นมรรค เพราะฉะนั้น จะได้ วิเวก ขั้นสูงคืออุปธิวิเวก คือความสงบสงัด กิเลสที่สิงใจ คืออัสมิมานะ ก็ต้องปฏิบัติทางปัญญา คือตั้งใจฟังธรรม และเห็นธรรมด้วยโยนิโสมนสิการ ยินดีในธรรมที่ยิ่ง ปฏิบัติโยนิโสมนสิการ ใส่ใจในธรรม คือนำธรรมะมาใส่ไว้ในจิตที่เป็นสมาธิ ที่สงบที่บริสุทธิ์สะอาด ธรรมะที่ใส่เข้าไปในใจเช่นนี้ ย่อมจะ เป็นแสงประทีปขึ้นในใจส่องให้มองเห็น ธรรมะ ที่เป็นสัจจะคือความจริง เป็นวิชาขึ้น เป็นญาณคือความหยั่งรู้ขึ้นเป็นจักษุคือดวงตาเห็นธรรมขึ้น เป็นความสว่างขึ้น ว่าสังขารทั้งปวงไม่เที่ยงสังขารทั้งปวงเป็นทุกข์ธรรมทั้งปวงเป็นอนัตตา ไม่มีตัวเราไม่มีของเรา เมื่อเป็นดังนี้แล้ว ก็เป็นวิชาซึ่งเป็นแสงสว่างปรากฏ อวิชชาที่เป็นตัวมืดก็หาย แต่ทั้งนี้ก็ต้องปฏิบัติ ทางปัญญาดังกล่าว สืบเนื่องมาจากศีลและสมาธิ คือให้จิตนี้เอง เป็นศีลจิตนี้เองเป็นสมาธิและจิตนี้เอง เป็นปัญญาขึ้นในจิต หากจะแสดงในองค์มรรค ก็ได้แก่องค์มรรคสองข้อ คือสัมมาทิฏฐิความเห็นชอบ ที่ได้แก่ ญาณคือความหยั่งรู้ในทุกข์ ในเหตุเกิดทุกข์ในความดับทุกข์ในทางปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ เป็นสัมมาทิฏฐิข้อที่หนึ่ง สัมมาสังกัปปะความดำริชอบ คือดำริออกจากกาม ดำริไม่ เบียดเบียน ดำริไม่พยาบาท มุ่งร้ายปองร้ายใครดำริไม่เบียดเบียน เมื่อปฏิบัติ ให้ได้สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะดังนี้ ก็จะได้ปัญญาที่เป็นวิชชา เป็นความสว่างปรากฏขึ้นในจิต ความมืดของวิชาที่เป็นตัวไม่รู้ก็หายไป เป็นความรู้แจ่มแจ้งขึ้นมา อัสมิมานะก็หายไป เรียกว่ากำจัด อัสมิมานะได้ อันนี้แหละเป็นตัวสุขที่เป็นข้อที่ สี่ ถ้านับตั้งแต่วิเวกที่เป็นข้อรวม ข้อที่หนึ่ง หรือถ้านับ เฉพาะที่เป็นศีลเป็นสมาธิปัญญาก็เป็นข้อที่สาม ซึ่งเป็นบรมสุข จึงได้ตรัสไว้ว่า อัสมิมานัสสะวินโย เอตังเวปรมังสุขัง กำจัดอัสมิมานะ ความสำคัญมั่นหมายยึดถือว่าเรามีเราเป็นเสียได้ นี่แหละเป็นบรมสุขดังนี้ ต่อจากนี้ขอให้ตั้งใจ ทำความสงบสืบต่อไป